หัวใจแตกสลายใบหน้าที่กรีดร้องด้วยความตื่นกลัว เมื่อชายคนหนึ่งทิ้งภรรยาด้วยการขอหย่าเพราะความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้น แต่เมื่อเธอหนีไปพร้อมลูกสาวเขาต้องตกใจจนไม่เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้น ท่านรู้ไหมว่าเขาจะทำยังไงต่อไป เรื่องราวสุดช็อกนี้จะจบอย่างไร ติดตามกันให้ดี ผู้ชายผู้หญิงเด็กผู้หญิงเปลวไฟ ถ้าคุณฟังเรื่องราวของเรากรุณาสนับสนุนช่องของเราการกดติดตามเล็กๆของคุณเป็นกำลังใจใหญ่สำหรับเราขอบคุณค่ะ ในบ้านที่เคยอบอุ่นแห่งหนึ่งชายคนหนึ่งชื่อธนาเริ่มละเลยภรรยาของเขา เขาใช้เวลาส่วนใหญ่กับหญิงสาวคนใหม่ที่พบในที่ทำงาน ภรรยาของเขาชื่อออนรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนี้แต่พยายามอดทน คืนหนึ่งธนานั่งลงตรงหน้าออนและพูดอย่างเย็นชา เขาบอกว่าเขาต้องการหย่าเพราะเขารักผู้หญิงคนอื่น ออนรู้สึกหัวใจสลายแต่เธอไม่ร้องไห้ต่อหน้าเขา เธอเก็บข้าวของเงียบๆและอุ้มลูกสาวตัวน้อยออกจากบ้านในยามค่ำคืน ธนาไม่สนใจเขาคิดว่าออนจะกลับมาเอง เช้าวันถัดมาเขาตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกโล่งใจ แต่เมื่อเขาเดินไปที่ห้องครัวเสียงเงียบสงัดทำให้เขารู้สึกแปลกๆ เขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เขาค้นหาทุกห้องแต่ไม่พบร่องรอยของออนและลูกสาว หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเหงื่อเย็นไหลอาบหน้าผาก เขารู้สึกถึงกลิ่นหอมจางๆของน้ำหอมภรรยาที่ยังลอยอบอวลในอากาศ เสียงหัวใจเต้นดังก้องในหูของเขาเอง เขารีบเปิดตู้เสื้อผ้าและพบว่าข้าวของของออนหายไปหมด ความตกใจทำให้เขายืนนิ่งราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดแบบที่หน้าอกเหมือนถูกแทงด้วยมีดคม เขารีบคว้าโทรศัพท์โทรหาออนแต่ไม่มีใครรับสาย ความเงียบนั้นทำให้เขารู้สึกหวั่นไหวมากขึ้น เขานึกถึงใบหน้าของลูกสาวและน้ำตาเริ่มไหล ตอนนี้เขารู้แล้วว่าความผิดพลาดของเขานำมาซึ่งอะไร แต่ทุกอย่างยังไม่จบสิ้น เพราะเขาต้องตามหาพวกเธอให้พบธนาเริ่มต้นการตามหาด้วยการโทรศัพท์หาญาติพี่น้องของออน แต่ไม่มีใครรู้ที่อยู่ของเธอ เขารู้สึกถึงความสิ้นหวังที่ค่อยๆกัดกินหัวใจ เขาขับรถออกจากบ้านท่ามกลางสายฝนที่เทลงมาอย่างหนัก น้ำฝนสาดกระเซ็นใส่กระจกหน้ารถทำให้วิสัยทัศน์พร่ามัว กลิ่นดินเปียกชื้นลอยเข้ามาในรถเตือนให้เขานึกถึงวันที่เคยเดินเล่นกับครอบครัว เขาขับไปยังบ้านพ่อแม่ของออนแต่พบเพียงความเงียบงัน ประตูบ้านปิดสนิทและไม่มีแสงไฟส่องออกมา หัวใจของเขาเต้นรัวราวกับกลองศึก เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านจากฝ่ามือที่จับพวงมาลัยแน่น เขาตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจ แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเธอมีสิทธิ์ที่จะจากไปโดยไม่แจ้ง ความโกรธและความกลัวผสมปนเปกันในอกของเขา เขานึกถึงรอยยิ้มของลูกสาวและรู้สึกปวดร้าวราวกับถูกกรีดด้วยมีด หลายวันผ่านไปเขายังคงตามหาอย่างไม่ลดละ เขาเริ่มเห็นภาพหลอนของออนและลูกในทุกมุมเมือง เสียงหัวเราะเด็กน้อยดังก้องในหูของเขาแม้ในยามหลับ ความลับเกี่ยวกับชู้สาวของเขาเริ่มแพร่กระจายในที่ทำงาน เพื่อนร่วมงานมองเขาด้วยสายตาแปลกๆทำให้เขารู้สึกอึดอัดยิ่งขึ้น เขารู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลลงหลังเมื่อได้รับข้อความลึกลับจากเบอร์ที่ไม่รู้จัก ข้อความนั้นบอกว่าเธอปลอดภัยแต่คุณไม่สมควรได้พบ ความตกใจทำให้เขายืนตัวแข็งราวกับถูกแช่แข็ง เขาสงสัยว่าข้อความนี้มาจากใครและมันหมายความว่าอย่างไร การตามหายังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางความมืดมิดที่ค่อยๆห่อหุ้มชีวิตของเขาธนานั่งลงบนพื้นห้องนั่งเล่นมือสั่นเทาขณะกุมโทรศัพท์ เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านจากพื้นกระเบื้องขึ้นมาสู่ร่างกาย เสียงฝนยังคงกระหน่ำลงมาด้านนอกหน้าต่างทำให้บรรยากาศยิ่งมืดมน เขานึกถึงข้อความลึกลับนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าคำว่าคุณไม่สมควรได้พบดังก้องในสมอง ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจของเขาเหมือนมีเงาดำคลืบคลานเข้ามาใกล้ เขาลุกขึ้นเดินไปยังห้องนอนของลูกสาวเปิดไฟสลัวสลัว กลิ่นหอมอ่อนๆของผงแป้งเด็กยังลอยอบอวลทำให้หัวใจเขาปวดร้าว เขาหยิบตุ๊กตาตัวโปรดของลูกขึ้นมากอดแน่นน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เสียงหายใจของเขาดังเสกสะอื้นท่ามกลางความเงียบสงัดของบ้าน เขาตัดสินใจโทรศัพท์หาหญิงสาวคนที่เขามีความสัมพันธ์ด้วย แต่เธอไม่รับสายทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวยิ่งกว่าเดิม ความสงสัยเริ่มก่อตัวว่าเธออาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือไม่ เขารู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลลงแผ่นหลังเมื่อนึกถึงความเป็นไปได้นั้น เขาขับรถออกไปกลางดึกไปยังที่พักของหญิงสาวคนนั้น ถนนเปียกลื่นจากฝนทำให้รถส่ายไปมาเล็กน้อย หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นทุกขณะที่เข้าใกล้ เขาจอดรถหน้าอพาร์ตเมนต์และรีบวิ่งขึ้นบันไดโดยไม่รอคอย เมื่อเคาะประตูเสียงเงียบงันทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ ประตูเปิดออกช้าๆและเขาพบว่าห้องว่างเปล่า ข้าวของหายไปหมดเหมือนไม่เคยมีใครอาศัยอยู่ ความตกใจทำให้เขายืนตัวแข็งราวกับถูกฟ้าผ่า เขารู้สึกถึงความเวียนหัวที่ถาโถมเข้ามาทำให้ต้องยึดกำแพงเพื่อพยุงตัว เสียงหัวใจเต้นดังตุบๆในหูของเขาเอง เขาสงสัยว่าทุกอย่างเป็นแผนการหรือไม่และใครอยู่เบื้องหลัง การตามหาที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นนี้ทำให้ชีวิตของเขาตกอยู่ในวังวนแห่งความมืดมิด ธนาเดินกลับมาที่รถท่ามกลางความมืดมิดของค่ำคืน เขารู้สึกถึงลมหนาวที่พัดผ่านหน้าต่างรถที่เปิดแง้มทำให้ขนลุกซู่ เสียงเครื่องยนต์ดังก้องในหูแต่จิตใจของเขาว่างเปล่า เขาขับรถวงเวียนไปตามถนนที่คุ้นเคยโดยไม่รู้จุดหมาย ภาพความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นในสมองเหมือนภาพยนตร์ที่เล่นซ้ำ เขานึกถึงวันที่แต่งงานกับออนและเสียงหัวเราะของลูกสาวในวันเกิด ความรู้สึกผิดบาปเริ่มกัดกินเขาเหมือนกรดที่ไหลซึมเข้าสู่หัวใจ เขาจอดรถข้างทางและจุดบุหรี่สูบเพื่อระงับความสั่นเทา กลิ่นควันบุหรี่ผสมกับกลิ่นฝนทำให้เขารู้สึกคลื่นไส้เล็กน้อย เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกระทันหันทำให้เขาสะดุ้งสุดตัว เขารีบคว้าโทรศัพท์ดูและเห็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเคย หัวใจของเขาเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เขากดรับสายด้วยมือที่สั่นและได้ยินเสียงผู้หญิงที่คุ้นหู เสียงนั้นคือระแต่เธอพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาและเด็ดขาด เธอบอกว่าเธอและลูกปลอดภัยแต่เธอจะไม่กลับมา ความตกใจทำให้เขาพูดไม่ออกคำพูดติดขัดในลำคอ เขารู้สึกถึงน้ำตาที่ร้อนเผาไหลลงแก้มโดยไม่สามารถกลั้นไว้ เธอเตือนเขาว่าอย่าตามหาเพราะทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ก่อนที่เขาจะโต้ตอบสายตัดไปอย่างรวดเร็ว ความเงียบนั้นทำให้เขารู้สึกสิ้นหวังยิ่งกว่าเดิม เขาสงสัยว่าออนอยู่ที่ไหนและใครช่วยเหลือเธอ การค้นหาความจริงยังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางปริศนาที่หนาแน่นขึ้นเรื่อยๆธนานั่งในรถนิ่งงันมือยังกุมโทรศัพท์แน่นราวกับมันคือเส้นชีวิตสุดท้าย เขารู้สึกถึงความร้อนจากฝ่ามือที่ชื้นเหงื่อทำให้โทรศัพท์ลื่นไหลเล็กน้อย เสียงลมหายใจของเขาดังหอบเหนื่อยท่ามกลางความมืดของค่ำคืนที่ไร้ดวงดาว เขานึกถึงน้ำเสียงเย็นชาของออนในสายโทรศัพท์และรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ความสงสัยเริ่มก่อตัวหนักขึ้นว่าเธอได้รับความช่วยเหลือจากใคร เขาตัดสินใจขับรถไปยังบ้านเพื่อนสนิทของออนซึ่งเขาเคยพบเจอไม่กี่ครั้ง ถนนยามดึกเงียบสงัดมีเพียงเสียงยางรถบดกับพื้นถนนเปียกชื้น กลิ่นฝนยังคงลอยอบอวลทำให้เขานึกถึงวันที่เคยขับรถพาครอบครัวไปเที่ยว หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเมื่อเข้าใกล้บ้านหลังนั้น เขาจอดรถและเดินลงไปเคาะประตูด้วยมือที่สั่นเทา เสียงเคาะดังก้องในความเงียบทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจยิ่งกว่าเดิม ประตูเปิดออกช้าๆและเพื่อนของออนยืนอยู่ตรงหน้าด้วยสีหน้าที่เย็นชา เธอปฏิเสธที่จะบอกที่อยู่ของออนและเตือนเขาว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวอีก ความตกใจทำให้เขายืนตัวแข็งราวกับถูกตบหน้าอย่างแรง เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านจากอกขึ้นสู่สมอง เสียงหัวใจเต้นดังตุบๆจนแทบกลบเสียงอื่นๆทั้งหมด เขาถามซ้ำด้วยน้ำเสียงอ้อนวอนแต่ได้รับเพียงการปิดประตูใส่หน้า ตอนนี้เขารู้สึกโดดเดี่ยวอย่างแท้จริงท่ามกลางโลกที่กว้างใหญ่ แต่ปริศนายังคงเพิ่มพูนขึ้นเพราะเขาพบเบาะแสใหม่จากคำพูดของเธอ การตามล่าหาความจริงยังไม่สิ้นสุดและความมืดมิดกำลังกลืนกินเขาเข้าไปทุกทีธนาเดินกลับมาที่รถด้วยขาที่อ่อนแรงราวกับแบกภูเขาทั้งลูกไว้บนบ่า เขารู้สึกถึงความชื้นจากฝนที่ยังคงหยดลงมาจากใบไม้ทำให้เสื้อผ้าเปียกชื้นติดผิว เสียงประตูปิดดังตูมในหูของเขาดังก้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขานั่งลงในรถและสตาร์ทเครื่องแต่มือยังสั่นจนกุญแจหลุดจากมือ กลิ่นน้ำหอมจางๆของออนที่ยังติดอยู่ในรถทำให้เขานึกถึงช่วงเวลาที่เคยมีความสุข หัวใจของเขาเต้นระรัวราวกับจะแตกสลาย เขานึกถึงคำพูดของเพื่อนนอนที่ว่าอย่ามายุ่งเกี่ยวอีกและสงสัยว่ามันซ่อนความลับอะไรไว้ ความไม่แน่นอนเริ่มแผ่ขยายเหมือนหมอกหนาที่ปกคลุมทัศนวิสัย เขาตัดสินใจขับรถไปยังสถานที่ทำงานเก่าของออนเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติม ถนนยาวไกลในยามดึกทำให้เขารู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ เสียงวิทยุที่เปิดเบาๆดังขึ้นด้วยเพลงเศร้าซึ่งยิ่งทำให้อารมณ์เขาหนักอึ้ง เขาจอดรถหน้าอาคารสำนักงานและเดินเข้าไปด้วยก้าวเท้าที่หนักแน่น ลิฟต์ขึ้นชั้นบนช้าๆทำให้เขารู้สึกกดดันราวกับถูกขังในกล่องเหล็ก เมื่อถึงชั้นที่ออนเคยทำงานเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งยังคงทำงานดึก เขาถามถึงออนด้วยน้ำเสียงสั่นเครือแต่ได้รับคำตอบที่ทำให้เขาช็อก เพื่อนร่วมงานบอกว่าอรลาออกไปแล้วและมีผู้ชายคนหนึ่งมารับเธอในวันสุดท้าย ความตกใจทำให้เขายืนนิ่งราวกับเลือดในกายหยุดไหล เขารู้สึกถึงความเวียนหัวที่ถาโถมเข้ามาเหมือนโลกหมุนติ้วรอบตัว เสียงหัวใจเต้นดังก้องจนกลบเสียงพูดคุยรอบข้าง เขาสงสัยว่าผู้ชายคนนั้นคือใครและเกี่ยวข้องอย่างไรกับการหายตัวไป ปริศนาใหม่นี้ทำให้การตามหายิ่งซับซ้อนและความหวังของเขาค่อยๆเลือนราง ธนาเดินออกจากอาคารสำนักงานด้วยจิตใจที่สับสนวุ่นวาย เขารู้สึกถึงลมเย็นยามค่ำคืนที่พัดผ่านใบหน้าทำให้ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เสียงก้าวเท้าของเขาเองดังก้องในลานจอดรถที่ว่างเปล่า เขานั่งลงในรถและปิดตาพยายามรวบรวมความคิดเกี่ยวกับผู้ชายลึกลับคนนั้น ภาพจินตนาการของออนกับผู้ชายคนอื่นผุดขึ้นในสมองทำให้หัวใจเขาปวดแปลบราวกับถูกแทง ความอิจฉาริษยาที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเริ่มแผ่ซ่านเหมือนไฟที่ลุกโหม เขาสตาร์ทรถและขับออกไปโดยไม่รู้ตัวว่ากำลังมุ่งหน้าไปทางไหน ถนนที่มืดมิดยิ่งทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนถูกกลืนกินโดยความมืด กลิ่นบุหรี่เก่าที่ติดอยู่ในรถผสมกับกลิ่นเหงื่อของเขาเองทำให้รู้สึกคลื่นไส้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งทำให้เขาสะดุ้งจนรถส่ายไปมา เขามองหน้าจอและเห็นเบอร์เดิมที่เคยโทรมาจากร หัวใจของเขาเต้นแรงราวกับกลองรัวทำให้หูอื้อไปชั่วขณะ เขากดรับสายด้วยนิ้วที่สั่นและได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของผู้ชายแปลกหน้า เสียงนั้นพูดอย่างเยาะเย้ยว่าคุณตาหาผมอยู่ใช่ไหม ความตกใจทำให้เขาหยุดรถกระทันหันยางรถเสียดสีกับพื้นถนนดังเอียด เขารู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลอาบแผ่นหลังราวกับถูกน้ำแข็งราด เสียงในสายยังคงดังต่อเปิดเผยความลับที่ทำให้เขาช็อกยิ่งกว่าเดิม แต่ก่อนที่เขาจะถามอะไรสายตัดไปอย่างกระทันหัน ความสงสัยและความกลัวผสมปนเปทำให้เขานั่งนิ่งงันในรถ ปริศนานี้ยิ่งทวีความซับซ้อนและเส้นทางข้างหน้ายังคงมืดมิดธนานั่งนิ่งในรถเป็นเวลานานพยายามรวบรวมสติที่แตกสลาย เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านจากภายนอกเข้ามาในรถทำให้ร่างกายสั่นเทา เสียงลมหายใจของเขาเองดังก้องในหูผสมกับเสียงรถที่ผ่านไปมาบนถนนไกลๆ เขานึกถึงเสียงหัวเราะเยาะเย้ยในสายโทรศัพท์และคำว่าคุณตาหาผมอยู่ใช่ไหมที่ยังวงเวียนอยู่ในสมอง ความลับที่ถูกเปิดเผยเพียงครึ่งเดียวทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในใยแมงมุมที่ซับซ้อน เขาตัดสินใจขับรถกลับบ้านท่ามกลางแสงไฟถนนที่ส่องสว่างเป็นระยะระยะ เมื่อถึงบ้านเขาเปิดประตูเข้าไปและทรุดตัวลงบนโซฟาด้วยความเหนื่อยล้า กลิ่นหอมจางๆของอาหารที่ออนเคยทำยังลอยอบอวนทำให้ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้น เขาหยิบรูปถ่ายครอบครัวขึ้นมาดูน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่รู้ตัว เสียงหัวใจเต้นช้าลงแต่ความเจ็บปวดยังคงฝังลึก เขารู้ว่าการกระทำในอดีตของเขาเป็นต้นเหตุของทุกอย่างและตอนนี้เขาต้องยอมรับผลที่ตามมา แต่ในใจลึกๆเขายังคงหวังว่าจะได้พบออนและลูกสาวอีกครั้งเพื่อขอโทษและเริ่มต้นใหม่ อย่างไรก็ตามเสียงหัวเราะลึกลับนั้นยังคงดังก้องและปริศนาของผู้ชายคนนั้นยังไม่คลี่คลายธนาปิดตาลงคิดถึงอนาคตที่ไม่แน่นอนท่ามกลางความเงียบสงัดของบ้านที่เคยอบอุ่น และในค่ำคืนนั้นเขาเริ่มวางแผนการตามหาครั้งใหม่โดยไม่รู้ว่าอะไรรอเขาอยู่ข้างหน้า